Etoro นะครับได้ออกมาแบบว่าสะกิดนะ ชุมชนของชิบะอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าเฮ้ยอย่าลืมโปรเจกต์โปรเจกต์กับชิบะกับ Etoro จะเกิดขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอน เดี๋ยวเราไปรับชม
คือ COIN NEW MOON
ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ เนื่องจากวันนี้ SHIBA INU ได้มีข่าวอีกครั้งหนึ่งกับ Etoro นะครับ ซึ่งข่าวจริงๆเนี่ยมีทั้งหมด สาม ข่าวแล้วที่ผมนับได้ ในเดือนพฤศจิกายนมีข่าวกับชิบะนะครับ ในการที่ Etoro รับชิบะแล้วนะครับ ก็คือรับแล้วเหรียญชิบะเหรียญเดียว แต่เมื่อประมาณวันที่ แปด กุมภาพันธ์นะครับ ก็มีการโพสต์ของ Etoro อีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่เป็นการโพสต์ในชุมชน เป็นรูปแอนิเมชันนะครับ รูปหมาชิบะเนี่ยกำลังค้นหาอะไรบางอย่างอยู่ใต้เท้า แต่มีคนตาดีนะครับ ไปเห็นสัญลักษณ์ของ Etoro ก็เลยกล่าวนะครับว่า Etoro อาจจะมีโปรเจกต์อะไรลับๆกับ SHIBA INU อยู่ เอาแหละเราไม่รู้นะครับว่าโปรเจกต์อะไร เพราะในขณะนี้เราก็ยังไม่รู้นะครับ แต่คนเริ่มมั่นใจมากขึ้นว่าจะเป็นโปรเจกต์นะครับที่ทำร่วมกัน เนื่องจากมีโพสต์อันนึงนะครับใน Twitter มีการโพสต์เกี่ยวกับเรื่องของระบบนิเวศของชิบะนะครับ ก็จะมีเหรียญต่างๆนะครับ ก็คือ Lash Bone นะครับ แล้วก็ชิบะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แล้วก็มีสมาชิกท่านหนึ่งเนี่ย ชื่อว่าอ่าอ่าใช้นะครับในช่องทางการโพสต์ชื่อว่า Milkshake นะครับ Milkshake เนี่ยเป็นแคมเปญใหญ่นะครับของ Labo X นะครับ เป็นแคมเปญใหญ่ของ Labo X นะครับ และสมาชิกเนี่ยใช้ Shiba Goat Bread นะครับ ใช้ชื่อนะครับ ตรงนี้ Shiba Goat Bread นะครับ กับ Etoro นะ เราก็ยังไม่รู้นะครับว่ามันเป็นอะไรกันแน่ แต่ Etoro นะมีการโพสต์นะครับ ให้ความสนใจกับใต้โพสต์นี้ เราก็ไม่รู้นะครับว่าเป็นอะไร ดังนั้นเราเดาได้อยู่สองอย่างนะครับ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น หนึ่ง อาจจะมีแคมเปญร่วมใน Shiba Swap นะครับ ก็เป็นไปได้ Etoro กับ Shiba ก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น สอง คือระบบของ Metaverse ทำไมเราเดาอย่างนี้นะครับ เนื่องจากว่า Shiba Swap เนี่ยนะครับ จะมีโปรเจกต์เกี่ยวกับเรื่องของ Metaverse ในอนาคตอย่างแน่นอน ฉะนั้นเหรียญที่เหรียญที่เกี่ยวข้องนะครับกับ กับ ระบบนิเวศเนี่ยหลักๆตอนนี้ที่ดังมีอยู่สามตัว คือ Shibaverse นะครับเออโทษนะครับ Bone แล้วก็ Lash นะครับแล้วก็ชิบะ ก็แล้วแต่นะครับว่า ว่ามันเป็นยังไง นะครับอย่างที่สามคืออาจจะ อ่า Etoro อาจจะมีการ list เหรียญเพิ่ม Lash หรือ Bone ก็เป็นไปได้ นะครับก็มีหลายทฤษฎีนะครับที่ Etoro จะเข้ามาเกี่ยวข้องกับ SHIBA INU ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าอะไร ก็กล่าวกันมาได้นะครับโพสต์มาใต้คลิปนี้เอาแหละฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเรามีหลายช่องทางและช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community นะครับก็สามารถทักมาได้เลยนะครับ ในกลุ่มนะครับมี กลุ่มของเรานะครับ ก็มีกลุ่มชิบะด้วยทักมาที่เพจเดี๋ยวเราส่งลิงก์กับ คิว อาร์ Code ให้ นะครับแล้วสำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่านที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกัน ฝากท่านผู้ชมนะครับที่จะติดตามด้วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง และกดปุ่มติดตามนะครับและเราก็มีเหรียญตัวหนึ่งชื่อ Starnet นะครับเหรียญ Starnet เนี่ยมันจะช่วยท่านในการลงทุน ผมพูดประมาณนี้แหละ นะครับ เหรียญ Starnet นะครับจะช่วยท่านในการลงทุนเพราะเป็นเหรียญต้นน้ำนะครับค้ำประกันโดยชิบะฉะนั้นราคาก็จะใกล้เคียงกันคือ ศูนย์สี่ ตัว แปดพัน ดอลลาร์ นะครับอุปทานมีพันล้านล้านเหรียญการเผา สามเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าจะศึกษารายละเอียดอะไรเพิ่มเติม ทักเข้าไปที่เพจได้นะครับควรจะศึกษาก่อนลงทุนนะเพราะว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมหวังว่าชิบะนะครับจะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง